ไห้ละจะนับมาเป๋นเคราะห์ของมาละสะเดาะ บ่หื้อได้ละมาหวั่น บ่ว่าเคราะห์เมื่อคืน บ่ว่าเคราะห์ละเมื่อวัน ตึงบ่หื้อหวั่นละปี้น้องจาวบ้านนา บ่ว่าตั๋วเต้าปักเต้าไห้ เขาจะปัดมันไปไหลตวยแม่น้ำชี อะไรเนาะ
สมะว่าเป๋นเคราะห์หนาวเย็นไข้ฮ้อน เคราะห์ปี้เคราะห์น้อง เฮาจะไล่มันหนี อมธรรมะก็ได้อมธรรมมี เคราะห์สังคีนีไล่มันหนีไกลจาก ถึงละจะว่าอมสังกัสสะ สัพพะเคราะห์ร้ายตึงบ่ได้มาปาด ปักศรัทธาปวงชนหมู่มาก ตี้มากราบดอยเกิ้งบนดอย จ้วยกั๋นละตึงปี้ตึงน้อง ได้มาพร้อมบ่ต้องคิดท้อถอย เมื่อตั้งใจ๋จะมาตานบนดอย ขอหื้อท่านจะจ้องหลายบ้าน จ้วยกั๋นกิ๋นแล้วมาจ้วยกั๋นตาน ครัวตานได้ตั้ง ตังหน้าแถมนอน
อ้าว ใผจะร่วมตานมาเลย
และน้อง
ก็เคราะห์ละเจ็บเป๋นหนาวเย็นละเมื่อยไข้ ขออย่าได้ละมาใก้ต่อประเทศละเขมร เคราะห์ละสะปะละเคราะห์เจ็บละเคราะห์เป๋นของละเสด็จเข้าในดงละในป่า นับเป๋นเคราะห์ละจะนับละเป๋นภัยเป๋นอันละตรายละตี้วันนี้นะเขาว่า เคราะห์ต๋ายโหงบ่ว่าเคราะห์เป๋นห่า ขออย่าได้มาแปดมาจ้า
อันเคราะห์โรคห่านี่ปู๊น อยู่เมืองอู่ฮั่นปู๊น
ป่วยได้ห้าม เฮาจะห้ามมาติ๊กติ๊ก เคราะห์โควิด ขอหื้อไปไก๋ๆ ขอ